เหยียบ
จะของกันแล้วน้องเธอ้
อุ ยจูมใหญ่ๆเลยครับ
พี่
แพ้แหลดเลย
บ่ต้องว่าจะทำ
สาวนงคุณ โอ้ย
มาลานเหยียบกระเป็นกัน
เต็มตีนเลยครับ
โอ้ยขอโทษหลายๆเลยจ้ะพี่น้องมันอยากหัว
โอ้ขอโทษหลายเด้อ
หมาลานว่าจะสาวน้องไว้
บ่าวล้านบ่เห็นครับ
แต่ของเหยียบกระเป็น
เอาสาวนงกิ้มกิ้มกิ้ม
เอาอยู่
เอาขาเพิ่น
โอ้ย
ดอกเพิ่นก็ใส่ได้อยู่ได้นี่
โอ้ขอโทษหลายๆเลยจ้ะพี่น้อง้มันอยากหัวนะจ้ะ
โอ ย
สาวน้องคือผัวเพิ่นว่าสาวน้อง
ครับงามๆครับ
นี่เก็บเห็ดละโงกอีกแล้วจ้า
ยังมีจูมเหลืออยู่ครับ สองจูมงามๆเลย
สิได้เฮ็ดหยังเนาะเฮามื้อนี้เนาะ
แม่น
คอยเก็บไปนี่ละจ้าไปกับหมานคือเก่าละ
ครับ ครับสวัสดีครับ ครับก็มาพอกันบรรยากาศตอนเช้าๆอีกแล้วครับเนาะ บ่าวลานกับสาวนงกับพาพี่พาน้องเขารอบป่าคือเก่าครับ มื้อนี้ก็มาพอกันเช้าวันจันทร์ที่7มีนาปี65แล้วครับเนาะ เขารอบป่าหาเห็ดคือเก่าครับ ครับก็ไปลุ้นไปตามเบิงว่าบ่าวลานสิหมานบ่มื้อนี้ ครับไปกันเลยครับ ครับ ดอกแรกของคลิปครับเห็ดแดงหลังซ้ำครับ ครับอีกดอกหนึ่งสองดอกตัวนี้กัน
ดอกนี้เท่าแล้ว
ครับมาเรียน มาลานกับสาวนงกับมาฮอดป่าแต่เช้าแน่ครับ มันกับบรรยากาศฟ้าเป็นสลัวสลัวอยู่เนาะครับเนาะ คือฝนที่ตกของบ่ตกครับ ครับเห็ดบดดินดอกแรกของเฮาครับ
ไปนำหาหมู่เพิ่นนำมาล้านเนาะ สิพ่อบ่น่าจ้ะมันว่านสาวน้องเก็บไปได้น้อยนึงไปแกงร่วมกันโอ้ยแซ่บขนาดจ้ะ กะบ้าน้องโอ้ย <laughs> บ้าน้องอีกแล้วว่าล้าน
มั่ว
สาวน้องมวย
มั่วอีกแล้วปานว่าแต่บ่าวล้าน ปานนี้
มันบาปบ่เนาะ
ปาน เปลี่ยนเป็นบ่าวนงมั่วแล้วครับ
มันบาปบ่ <laughs> สาวนงเอาไปเมื่อวานนี่ก็แบ่งไว้แกงน้อยหนึ่งเนาะ ที่เหลือก็เอาให้ยายข้างบ้านเพิ่นไปแกงจ้ะ เพิ่นเฒ่าแล้วเนาะจ้ะ เพิ่นหาอยู่หากินบ่ได้จ้ะ
ไปครับ ไปรอกันอีกครับ เห็ดบดดินดอกงามเลยครับ
โอ้ งามแฮงจ้ะ
โอ้ย แต่รุ่นนี้แกงแซ่บแฮงเด้
แซ่บ
ยำปวดปวดเลย ครับ เห็ดแดงนางซ้ำครับ
เก็บไปเล็มไปจ้า ได้เห็ดหยังเฮาก็เอานะจ้ามื้อนี้
ครับ เห็ดระโงกบานครับ อ้าว พ้ออีกแล้วครับ งามๆ ครับ
นี่เก็บเห็ดระโงกอีกแล้วจ้า
ยังมีจูมเหลืออยู่ครับ สองจูมงามๆ เลย
จักสิได้เห็ดหยังเนาะเฮามื้อนี้เนาะ
แม่น
คอยเก็บไปนี่ล่ะจ้า ครับ แล้วก็หมานคือเก่าแล้ว
แล้วก็หมานครับ เห็ดแดงนางซ้ำอีกครับ งามเลย
มีบดดินจ้า มีหมู่บ่เนาะ เนาะมาแล้วเนาะ
ครับ มีอีกดอกนึงครับ
ดอกงามๆ เลยจ้า
โอ้ย ดอกงามๆ เลย หาเบิ่งหมู่มัน
หมู่เพิ่นคือสิเป็นพี่น้องเอาไปเบิดแล้วจ้ะ
เห็นแต่ฮอยเขี่ยเนาะ
เขี่ยแตกเบิดแล้วจ้ะ เดินมาเลยนะ งามเลยจ้ะ
พ้อแต่บาน ดอกบานอีกเลยครับ สิได้พอแกงบ่น้อ เนาะ มาลุ้นเบิ่งครับ ว่าร้านสิหมานบ่มื้อนี้ ครับ สาวนงเพิ่นพ้อแล้วครับ ไข่เห็ดระโงก โอ้ย แซ่บ รวมกันสามไข่เลยครับ มีไข่น้อย ไข่ใหญ่ นี่อีกสองไข่ครับ
เก็บเลยเนาะ
เก็บเลย
โอ้ย โอ้ย อุ้ย
โอ้ มันบ่แม่นสองไข่เด้ สามไข่ ยังมีไข่น้อยอยู่เนาะ
อยู่
เห็ดเผิ้งดำครับ
เห็ดเผิ้งดำมาแล้วจ้า
ยังอีกดอกหนึ่งอยู่ อีกดอกหนึ่งครับ ครับ เห็ดระโงกจุ่ม บ่าวนงก็หาอยู่เทิงครับ บ่าวราญลงมาเลาะฮ่องครับ ผึ้งดำครับ
สาวนงก็สิปกดอกน้อยคือเก่าล่ะจ้ะ
ปกไว้เบิ่ง สิยังบ่
พี่น้องมาพ้อก็เอาไปก่อนเลยจ้ะ บ่เป็นหยัง แบ่งกันกินนะจ้ะ
เก็บเห็ดผึ้งดำครับ
ดอกน้อยเพิ่นก็อยาก มีแต่ดอกน้อยเด้นี่ โอ้ย แต่ว่าบ่ใหญ่ดอกจ้ะ เพราะว่าฝนบ่มีถืกฝนนะจ้ะ มาดอกน้อยๆนี่เพิ่นก็เริ่มสิขึ้นราแล้วจ้ะ
แล้วก็ยุบไปซื่อๆเนาะ
แม่นจ้ะ เห็นบ่าวราญมาสูนของสาวนงหัวสักเลยจ้ะ
บ่าวราญบ่เห็น เอา สั่งว่าแท้ บ่าวราญบ่เห็น
ดอกน้อยเพิ่นก็หลายอยู่จ้ะ
ปาดเอา
บ่ใหญ่คือเก่านะ สาวนงเก็บไว้ แต่ว่าก็ปกไว้นะจ้ะ
เป็นเสื้อต่อไป แต่ใหญ่ก็เป็นใหญ่ขึ้นมา พ้อกันตอนบานอีกแล้วครับ
ดอกเห็ดก็เริ่มแห้งแล้วจ้ะ แดดแฮงเนาะ บ่าวราญเนาะ
แม่น แดดแฮง ว่านแฮงแดดแฮง
แต่ว่าบ่มีฝนเนาะจ้ะ เริ่มแห้งเริ่มเหี่ยวไปแล้วจ้ะ
อ้าว เห็ดบดดินดอกงามๆครับ
เห็ดบดดินก็บ่พ้อเป็นหมู่จักเทื่อเลยจ้ะ พ้อหม่องละดอกสองดอกเนาะ แม่น นั่นเลยสิพ้อเป็นหมู่เนาะ
เออ เดี๋ยวก็พ้อ หาไปเรื่อยๆ บานอีกแล้วครับ
มาอยู่เด้อจ้ะแถวนี้ แต่ว่ามาบ่ฮอดเนาะ
เข้ามาบ่ฮอด ฮอด
เพิ่นก็ออกหลายมื้อแล้วเนาะ ก็สมควรเพิ่นบานแล้วล่ะจ้ะ เฮาเก็บมานี่มันมื้อที่ 5 แล้วบ่นี่
แม่น สิเป็นอาทิตย์แล้วเด้ เห็ดระโงกออกนี่ ครับ อีกดอกหนึ่งอยู่
เอาไปฝากผู้เฒ่าจ้ะ ดอกมันบานเพิ่นเนาะจ้ะ
เอาไปปิ้งไปแกงก็แซ่บอยู่ครับ ดอกบานเพิ่น
ขาเพิ่นก็แกงใส่นำกันเนาะจ้ะ แซ่บดี
เห็ดแดงซ้ำครับ ตอนบานอีกแล้วครับ
กันตอนบานอีกแล้วจ้า ดีแต่ว่าเพิ่นยังแข็งอยู่เนาะ
แม่น พอเห็นนี่หลายดอกอยู่เนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งครับ ครับ มีอีกดอกหนึ่งครับ
ใส่เนาะขาเพิ่น
ปาดเอาเลย
เฮาบ่ได้ขึ้นมาโซนนี้เนาะ มาบ่ฮอดจักเทื่อจ้ะ มาอยู่แต่ว่าก็บ่ฮอดนี่เนาะ
ลงมาบ่ฮอดครับ โอ้ย เพิ่นยังบานไปอีกอยู่ครับ เป็นสามดอก เพิ่งเชิงเลย โอเค
บานนี่ล่ะคือสิบ่มีจูมหรอกจ้า คือสิมีตั้งแต่บานนี่ล่ะ
นี่ก็จักม่วนเพิ่นหลงเหลือแบบเกิดรุ่นหมู่ มื้อเช้าเฮาได้อยู่นี่สองจูม โอ้ ดอกนึงครับนี่
โอ้ย อยู่ไหนเนาะ เสร็จแล้วค่ะ เพิ่น โอ้ ขาเพิ่นใหม่ทับไว้จ้ะ นี่
บานอีกแล้วครับ <laughs> พ้อแต่กันตอนบานเด้อบานนี้ ออกมาหลายมื้อคักแล้วครับ เหลืองๆครับ
เก็บเล่นไปจ้ะ
ครับ นี่เบิ่งแหน่ครับ มีแต่ดอกใหญ่ๆ หมู่นี่ประมาณสิ 10 กว่าดอกอยู่บ่ สาวนงเนาะ นี่ครับ เดี๋ยวให้ถ่ายพี่ให้น้องเบิ่ง เสียดายเด้ บานเบิด โอ้ นี่ฝากผม มันสาวนงผมก็มีครับ จูม
โอ้ ย่างไปแต่เนาะ
ครับ สองจูมใหญ่ๆครับ งามแฮง ยังอีกอยู่ครับ นี่ มีแต่บานใหญ่ๆเลยครับ
เอาเก็บเลยเนาะ
เก็บเลย
เก็บกันจะไปไล่พี่น้องเบิ่งอีกจ้ะ
พี่น้องเขาเบิ่งนำ
ยังเหลืออีกหลายดอกอยู่เนาะ
อยู่เหลือหลาย
เสียดายแฮง โอ้ เป็นสาวน้องเสียดายแฮง
เมื่อวานนี่เนาะ พอดีเลย
พอดีเลยเมื่อวาน
มาได้เมื่อวานนี่ แต่ว่าบ่เข้ามาฮอดนี่
น้องก็เสียดายแฮง
หมู่แบบใหญ่เลยครับ
ดอกงามสำนักใจแต่ดอกแข็ง
ๆ ถ้าแม่นเพิ่นจูมก็สิรุ่นนี้แหละเนาะ
แบบนี้ไงสิ
มีแต่รุ่นนี้นะครับ
งามเลยจ้ะ
แบบงามแฮง สิได้เป็นโลมาจักเนาะ
โอ้ ดอกใหญ่แฮงอีหลี อันนั้นก็
ครับ
เสียดายแฮง แต่ว่าก็ยังดีเนาะ ยังจงจูมให้
ยังอยู่ จงจูมอยู่ ให้จูมสามอยู่ครับ
สามสี่จูมเลยจ้ะ
มีฟังคุณนี่ นี่ครับ หมู่เดียวกันครับ
ตัวนี้เอาเลยเนาะ ถุงเท้าไปเนาะ
เอาเลย
ว่ามันหลอกแกงได้อยู่จ้ะ
ยังแข็งดีอยู่ แข็งดี บ่ทันบานเต็มที่ปานใด
โอ้ย เสียดายแฮงเด้จ้าเอ้ย
นี่แต่ดอกใหญ่ครับ ขาใหญ่ๆเลย ขากันไปแกงแซ่บ งามเลย สาวนงย่างมาพ้อ
มันพ้อตอนจูม โอ้ย จะเป็นสาวนงสิได้ฟ้อนอ้อมกันเกี่ยวกัน คือพี่คือน้องบอกอีหลีเด้อจ้ะ
ถ้าพ้อตอนจูมนี่เนาะ
โอ้ย สาวนงฟ้อน
ฟ้อนเกี่ยวเลยแหละ
จ้ะ ฟ้อนเป็นมาเป็นสาวนงก็ฟ้อนเลยเนาะจ้ะ จูมนี่ก็งามๆดี
งามเลย
เก็บภาพนิ่งเลย อยู่ในป่านะ
งามแฮงครับ
เดี๋ยวจะไปเบิ่งดอกหนึ่งค่ะ มันจูมมาจ้ะ ทอกำปั้นเนาะ จูมน่ะเนาะ มาละเนาะ
แม่น ตรงนี้ครับ ยายอ้อมห่มเลยเนาะ
แม่นจ้ะ
ยังอีกอยู่ครับ เอา เก็บเลยสาวนง โอ้ สาวนง ยัง สาวนงเนาะเหยียบ
เจ้าของกันแล้วว่าน้องเธอ
โอ้ย จูมใหญ่ๆเลยครับ เอ๊ะ แหลดเลย สาวนง ปูน โอ้ย
ว่าร้านเหยียบกระแปงกัน
เต็มตีนเลยครับ
โอ้ย ขอโทษหลายๆ โอ้ ขอโทษหลายเด้อ พี่น้อง มันอยากหัว บ่าวล้านว่าแต่สาวนงไว้
บ่าวล้านบ่เห็นครับ
แต่ของเหยียบกระแปง
เอาสาวนงกิ้มกิ้มกิ้ม
เอาอยู่
เอาขาเพิ่น ดอกเพิ่นก็ใส่ได้อยู่ได้นี่
โอ้ ขอโทษหลายๆเด้อจ้ะพี่น้อง มันอยากหัวนะจ้ะ สาวนงคือผัวเพิ่นว่าสาวนง
โอ้ย จังได๋บ่าวล้านย่างมาบ่เห็นดอกใหญ่แฮงครับ พุ้นน่ะ
อุ้ย จะหายบ่าวล้านนี่
เอา เดี๋ยว เดี๋ยว เอาใหม่ เอาใหม่
มันนี่
ครับ นี่เบิ่งดอกนี่ครับ
นี่จ้ะ
โอ้ย
สองฝ่ามือสาวนง
สองฝ่ามือยังหน่อยอยู่ครับ
มือใหญ่ๆ ปิดบ่เบิดจ้ะ
โอ้ย ใหญ่แฮง แต่มันเป็นจูมเพิ่นนี่
จำตัวบ่าวล้านเป็นถือบ้าง
โอ้ย เสียดายแฮงครับ
โอ้ บ่าวล้านเอ้ย เจ้าก็ว่าตั้งแต่สาวนง โอ้ย งามอีหลีเด้อจ้ะ
พุ้นครับ ขาใหญ่แฮง
เดี๋ยว ดอกเดียวนี่ก็อิ่มเนาะ
โอ้ย อิ่มเลยแล้ว
แต่บาดสาวนงซอยสาวนงในมือหนึ่ง
เอาไปแกงก็อิ่มได้นี่ แกงนี่
ตำป่นผู้เฒ่าเนาะ โอ้ย ดอกเดียวนี่อิ่มจ้ะ ดอกแบบใหญ่เลย
นี่ครับ อีกสองดอกครับ สองดอกนี่ก็ใหญ่คือกัน โอ้ย บานหลายแฮงครับ เสียดายแฮง
บานพอดีเนาะ มาล้านเนาะ
เขามาเมื่อวานนี่สิ
พอดีเลยยังวะ
ม่วนดอกบานนี่ก็สิกำลัง
ยังอะ ซ้ำเฮาเก็บนะ
ซ้ำดอกใหญ่ๆ เฮาเก็บว่าหั่นเนาะ
แม่น
โอ้ จำไว้เด้อสาวนงบาน ฮ่ม
จำแท้ละ
อย่าลืมเด้อ
จำหนอนบ่าวล้านเหยียบนี่ล่ะจ้ะ
<laughs>
บ่ลืม
ให้เบิ่งฮ่มบ่าวล้านเหยียบเพิ่นนะ
ก็สิว่าซั่นติ
<laughs>
บ่าวล้านไปเฮาไปเบิ่งฮ่มตัวบ่าวล้านเหยียบเห็ดละโงกแปดแปดนั่น
เอาไปซั่น
ไปซื้อฮ่มใหม่แล้ว
เอาไปลุ้นกันอีกครับ เอาสิพ้ออีกบ่ พอดินครับ
งามเนาะ คือพ้อหน่อยแท้
ยังอีกอยู่สองดอก นี่พอดี
เอา ครับ สามดอก
งามเลยเนาะ
ฮ่มนี่กำลังเกิดบ่เนาะ ยังดอกงามๆอยู่จ้ะ เราต้องหาเบิ่งหมู่เพิ่นเนาะจ้ะเนาะ
หาเลาะเบิ่งก่อน ไข่สองดอก
อันใดล่ะบ่ล่ะ
โอ้ย บ่ได้ดอก
<laughs> ให้มันถือเพิ่นมันก็สิฝ่อนะจ้ะ
มัน
ติดกัน ว่าหาก็พอให้เพิ่นคารานี่ง่ายเลยจ้ะ
เอาเบิด
เอาเบิด โอ้ย แต่เสียดายค่ะ
ครับ เบิ่งกระตาเฮา ครับ กระตาเฮามันเลยเต็ม
ข้างล่างก็จะเป็นละโงกบาน แล้วก็เห็ดบดดินเนี่ยเนาะ แม่น เห็ดบดดิน เห็ดแดงหนา เห็ด
เห็ดรวมครับ
เห็ดรวมจ้ะ แต่ว่าข้างบนเฮาก็จะเป็นเห็ดพวกเห็ดเผิ้งดำ พวกเห็ดละโงกจุ่มๆนะจ้ะ กับเห็ดเผิ้งขาลายที่สาวนงเก็บบ่ได้ให้ถ่ายพี่น้องเบิ่งนะจ้ะ
ว่าดอกบ่งามครับ ก็เลย
เก็บเอาแต่ม่วนแกงได้เนาะจ้ะ ม่วนเพิ่นเฒ่าก็หลาย ก็เสียดายแฮง
ไปเลาะหาอีกนะ ครับ เห็ดผึ้งไข่อีกดอกหนึ่งครับ เอาบ่ได้แล้วครับ ขึ้นราละ เป็นเสือต่อไป ครับ เห็ดระโงกเหลืองบานครับ โอ้ ดอกใหญ่เลย ยังแข็งดีอยู่ครับ โอ้ เห็ดแดงดอกคืองามแท้ เห็ดแดงหนาครับ ครับ ก็สิได้พาพี่พาน้องออกเมือบ้านแล้วครับ ต่อหาเห็ดมื้อนี้ก็ใช้เวลามาพักใหญ่แล้วครับ ครับ ก็จั่งไปเบิ่งยอดเห็ดที่เฮาหามานำกันเนาะครับเนาะ สาวนงก็ย่างไปถ่าอยู่รถแล้วครับ ครับ นี่ผลงานของเฮาครับมื้อนี้
ก็ถือว่าหมานอยู่เนาะ
ถือว่าหมานอยู่
ดอกบานอยู่ข้างล่างก็มีแน่จ้ะ แม่น ดอกบานงามๆ แต่ว่าก็มีเห็ดรวมๆแล้วจ้ะ แต่ว่าก็มาหมานละโงกเนาะ
แม่น
ใกล้สิจบคลิปกะเจอละโงกหมู่หนึ่งจ้ะ ทั้งบานทั้งจูมก็เป็นโลอยู่เนาะ แต่ดอกใหญ่ๆจ้ะ
เสียดายแต่มาพ้อเพิ่นตอนบานหลายเนาะ
แม่น
ครับ แม่นจูมเบิดนี่ โอ้ย บ่าวล้านนี่สิฟ้อนอ้อมเลยซะก่อนครับ ครับ มื้อนี้พิกัดกะสำนักสงฆ์หนองจองฮ่องไฮคือเก่านะครับ ตำบลห้วยข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีครับ ครับ คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เพียงเท่านี้แหละเนาะครับเนาะ พบกันคลิปใหม่มื้อใหม่ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ